นู่นเลยเด็กๆเลย
ตอนเด็กๆเลย มันเกิดอะไรขึ้นขวัญนะตอนนั้นมันมีปัญหาเรื่องอะไร
ก็ คือตอนนั้นมันเป็นปัญหาที่เรารู้สึกผิดอะค่ะเหมือนที่แบบว่าขวัญได้ให้รายละเอียดไปในยูทูบอะเนาะว่า มันเป็นสิ่งที่แบบ เราไม่น่าทำอะทำให้อีกคนหนึ่งเสียใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกผิดรู้สึกแย่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะเราก็ขอโทษไปแล้วอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
มันคือขวัญก็ไม่อยากให้ทุกคน มาในเรื่องของมาสนใจภาวะตรงนี้ของขวัญอะเนาะเพราะว่าตอนนั้นน่ะขวัญถือว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะว่ามันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแล้วขวัญก็ดีใจที่ขวัญยังมีคุณแม่อยู่
ค่ะ
คือถึงแม้ว่าทุกวันเนี้ยขวัญเติบโตมาจนถึงปัจจุบันมันไม่มีทางที่ขวัญจะเดินทางเส้นตรงหรือถูกต้องหมดตลอดแหละ
ค่ะ
แต่ว่าขวัญก็ยังมีคุณแม่ที่ไม่ว่าคุณแม่เขาจะรู้ตัวว่าเขาดึงลูกเขาอยู่ทั้งโดยตั้งใจหรือว่าไม่ได้ตั้งใจก็ตามแต่ว่าทุกวันนี้ที่ขวัญมีอยู่ได้เนี่ยก็มาจากคุณพ่อคุณแม่เป็นคนแบบสร้างขวัญขึ้นมา
ถ้าน้ำตาลสวยได้พี่ก็สวยได้ ถ้าเธอเอว23ได้ฉันก็เอว 22 ได้
แสดงว่าณวันนั้นคุณแม่ก็ยังไม่ได้รู้ว่าขวัญ กินยาบำรุงเลือดไปเยอะ
ไม่รู้จนกระทั่งแบบตอนน้องมาสัมภาษณ์ใน YouTube ของขวัญนี่แหละ
เออ
แล้วมันก็เล่าแล้วคือหนูก็ไม่ได้ตั้งใจว่าหนูจะพูดแต่เพียงแต่ว่ามันก็แบบเราก็ไม่ได้มันคือเป็นอีก part หนึ่งในชีวิตของก่อนที่ขวัญอุษามณีจะมาเป็นคนที่แบบ ยืนเข้มแข็งแข็งแรงได้ทุกวันนี้เราก็เคยอยู่ใน part ที่แบบเราอ่อนแอมาเราเคยคิดอะไรที่มันไม่ถูกต้องมาอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่ตกใจไหมพอ
พอรู้ว่าเราเคยผ่านตรงนี้มา
ทราบเรื่อง
แม่ก็ถามบอกว่าแบบ ไม่อะไม่อยากพูดอะ
เรียกว่าก็มันก็ละเอียดอ่อนกับคุณแม่แหละพอคุณแม่รู้
ใช่เพราะว่าอย่างเขาเรียกว่าอย่างร้อยคำเกลียดของคนอื่นยังไม่เท่าหนึ่งคำรักของเอ๊ยร้อยคำรักของคนอื่นยังไม่เท่าหนึ่งคำเกลียดของคุณแม่เลยอย่างเงี้ยมันก็แบบมันเป็นคำพูดที่คุณพ่อก็สอนเราแล้วแบบว่าพอเราโตขึ้นมาคุณแม่มาพูดอีกเราก็แบบว่ารู้สึกสะอึกว่าเรารู้สึก มันรู้สึกดีรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรอะถูกแล้วที่เรารู้สึกผิดรู้สึกที่เราละอายต่อบาปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันผิดในการที่เราคิดตัดสินใจแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าความรู้
พี่ก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้สิ
มันก็ไกล
กล้องมันไกล
ไม่ก็ยืนบังกล้องไปเลย
โอ้แสดงว่านาราวีนาราวีแล้วค่ะ
มีแล
ไอ้จริงจ้ริงๆความรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำไปในอดีต
ว
ใช่เราก็รู้สึกผิดอะค่ะ
มันเหมือนเป็นตราบาปในใจเราไหม
ไม่ได้ตราบาปขนาดนั้นเพียงแต่ว่าขวัญรู้ว่าเวลาถ้าเราอ่อนแอหรือถ้าเราคิดอะไรไม่ตกขึ้นมาอย่างเงี้ยให้เราไปอย่าคิดคนเดียวเพราะว่าคิดคนเดียวมันเราเป็นมันสมองเดียวเรายังมีอะไรที่แบบไม่ได้คิดด้วยสมองบางทีเราอาจจะคิดด้วยอารมณ์แต่ถ้าเกิดว่าเราคุยกับเพื่อนเราคุยกับผู้ใหญ่เราคุยกับคนที่เรารักแน่นอนที่สุดคุณพ่อคุณแม่เราจะ เลวร้ายยังไงอะพ่อแม่ก็คือต้องรักเราอยู่ดี
เออ
เขาก็จะแบบเหมือนให้แง่คิดให้มุมมองซึ่งตอนนั้นขวัญก็โชคดีที่แบบหนูกินยาของคุณแม่ผิด
ยาบำรุงเลือด
เป็นยาบำรุงเลือดแล้วคุณแม่เข้ามาเขาก็แบบว่าเหมือนโวยวายว่าแบบเออมาช่วยถือของหน่อยกลับมาบ้านทำไมไม่ช่วยถือของเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ถ้ามองย้อนกลับไปล่ะตอนนั้นตอนนั้นจะทำไหม
เรียก
ก็ไม่อยากทำหรอกเพียงแต่ว่าเราก็อยากให้พี่คนนั้นเขาให้อภัยเราไงเพียงแต่ว่าเขาก็โกรธอ่ะ แต่เขาไม่ให้ไงเราก็เลยรู้สึกแบบแย่
และ แล้วเอาจริงๆทำไมมันถึง มาแบบ ขวัญออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ตัดสินใจ
คือไม่ได้ตัดสินใจว่าจะออกมาเปิดเผยคือมันมาจากการที่ว่าน้องเขาสั่งไปเรื่อยๆในยูทูบของตัวเราแล้วพอเราน้องถามมาอะไรเงี้ยเราขวัญก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอีกเคสหนึ่งที่ขวัญรู้สึกว่ามันเป็นอุทาหรณ์ให้ใครหลายๆคนว่า อย่างบางทีเราอาจจะต้องไม่คิดด้วยอารมณ์อย่างเดียวอาจจะต้องคิดด้วยเหตุและผลหรือว่าต้องอยู่กับ สังคมคนรอบข้างคนที่รักเราอะไรเงี้ยอย่างขวัญนะโชคดีที่ขวัญยังมีครอบครัว ยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ตอนนั้นซึ่งถ้าเกิดว่าขวัญอยู่คนเดียว
ค่ะ
ขวัญอาจจะไม่กินยาผิด นึกออกไหมหนูอาจจะแบบว่าไม่ได้โดนกระชากวิญญาณออกมาแล้วมายืนเป็นขวัญทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราอยู่คนเดียวณตอนนั้น
เรียกว่าตอนนั้นเกือบไม่มีขวัญอุษามณีในวันนี้
เกือบแล้ว
อยากให้ขวัญฝากถึงน้องๆที่เขาติดตามเรา
อืม เออ
เขาอาจจะแบบเห็นเราเป็นไอดอล
ค่ะก็อย่างน้องๆขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามผลงานของพี่ขวัญตลอดเนอะไม่ว่าจะในช่องทางออนไลน์หรือว่าจะมาที่แบบพยายามใกล้ชิดส่วนตัวของพี่ขวัญมาหน้าร้านทำเล็บหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แต่ขวัญจะบอกว่าคำพูดที่ทุกคนให้กำลังใจขวัญความรักที่ทุกคนให้กำลังใจขวัญและเป็นขวัญอุษามณีทุกวันนี้เราก็ยินดีขอบคุณแล้วก็ในทุกๆกำลังใจเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทุกคนเห็นขวัญในทุกวาระการเติบโตอะค่ะมันก็จะมีทั้งทุกเรื่องที่ผ่านมาก็ขอให้เก็บประสบการณ์ของขวัญการใช้ชีวิตของขวัญเนี่ย มาใช้ชีวิตของตัวเองบางทีเราไม่ต้องเดินทางอะไรที่มันเจ็บตัวเองเปล่าๆแต่ว่าฟังชีวิตเรื่องราวของคนอื่นแล้วก็มาปรับใช้ของตัวเราเองเราจะได้แบบ
ค่ะ
เป็นผู้หญิงที่สตรองแบบขวัญอุษามณีนะ
เอออ่ะสตองแล้วปุ๊บเราเรื่องความรักกันมีบ้างไหมคะหลายคนเออไม่กดสักที
ไม่อยากมีแฟนแล้วอยากแต่งงานเลย
แสดงว่ามีคนคุยอยู่
ไม่
เอออ่ะอึกอักแล้วค่ะ
ไม่ก็เอาให้เป็นวาระตาม ความเหมาะสมละกัน
เออ
ทำไมมันถึงอยากแต่งงานเลยล่ะขวัญมันพร้อมเต็มที่แล้ว
พี่หนูพร้อมมากแล้ว35แล้ว
อ่ะอันนี้ประกาศเลยว่าอยากแต่งงานอ่ะประกาศ
ไม่ก็อยู่ที่ดวงแหละขวัญเชื่อว่าขวัญก็ต้องเจอคนที่มันแบบว่าเข้าแล้วเหมาะกับเราเกิดมาเพื่อขวัญอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่ประเทศไหนอยู่ที่ใดก็ขอให้มาพบกันเร็ว
ไม่แล้วคนที่เราคุยอยู่ตอนเนี้ยเขารู้ไหมว่าเราอยากแต่งงานแล้ว
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ได้บอกเขาไหม
ได้บอกเขาไหมว่าเราอยากแต่งงานแล้ว
ก็ผู้หญิงทุกคนก็อยากแต่งงานป่ะ
อะถ้าเกิดเขาฟังอยู่บอกอะไรเขาคะ
หิวข้าว
จริงๆก็คือเราพร้อมแล้วทุกอย่างพร้อมแล้ว
ก็พร้อมเพียงแต่ว่าเราก็ขอเชื่อเรื่องดวงอะว่าแบบ มันก็ต้องดูความเหมาะสมหลายๆอย่างขวัญไม่อยากแต่งงานแล้วเลิกแต่ว่า มันก็ต้องผ่านในเรื่องราวของแบบเขาเข้าใจเราชีวิตเราจริงๆว่าเราก็ไม่ได้อยู่แบบ อยู่สวยเหมือนทุกวันนี้อย่างที่เห็นใช่ไหม
อ่า
ไอ้ที่บอกชื่อเรื่องดวงเนี่ยแสดงว่าไปดูหมอดูมาว่าเกณฑ์การแต่งงานจะมีช่วงไหน
อันนี้เราให้หมอดูไหมเราให้หมอดูคนอื่นมาดูดวงเราดีกว่า
จริง
ขวัญจะได้รู้ด้วย
แล้วขวัญไปเช็คดูบ้างไหมว่าจะได้แต่งเมื่อไหร่ยังไง
เช็คด
เขาบูอกเมื่อไหร่
ไอ้อย่าง36
รู้ได้ไงอ่ะ
เอ้า เหรอ
อ่าก็หมอดูบอกว่าเธอแต่ง36
พี่ต้องไปถามหมอดูต้องไปช่วยหนูถามหมอดูคนไหนเป็นแม่นะคะช่วยดูดวงหนูหน่อย
จริงรู้สึกไงที่หมอดูทักว่าปีหน้าได้แต่งแน่
ว่า กับใครอ่ะถ้าแม่จริงช่วยบอกชื่ออายุป้ายที่อยู่เขาด้วยหนูจะไปเคาะหาเขาเลย
จริงๆเราลุ้นไหมเขาบอกว่าปีหน้าได้แต่งงาน
หนูก็อยากรู้ว่ามันใคร
อ่ะฝาก
ก็คนที่เราคุยอยู่ไงใช่ไหมคนนั้นแหละ
หรอ
ที่เราคุยอยู่ไง
หนูไม่รู้
คือความเป็นไปได้ที่คนที่คุยอยู่มันยังไม่มีแนวโน้มเลยเหรอคะ
หนูไม่รู้
เออ
เพราะว่าที่หมอดูพูดอ่ะมันไม่รู้หนูก็ไม่รู้
หมอดูเขาว่าไงหมอดูเขาว่าไงครับ
ไปถามหมอดูไอ้ดูดวงหนูว่าดูดวงว่าขวัญแต่งงานเมื่อไหร่เนื้อคู่ลักษณะเป็นยังไง
เอาเบอร์มา
เออจริงๆแอบลุ้นไปว่าจะเป็นอะไรยังไงเพราะว่าปีหน้าแล้วนะ
หมุนสิพี่ไม่กี่เดือนแล้วนะ
เหลือไม่กี่เดือน
ไม่แล้วหมอดูได้บอกไหมว่าถ้าไม่ได้แต่ง36แล้วมันจะยาวไปถึงขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย ได้ถามเขาไหม
พี่ถ้าไม่36หนูไม่แต่งหนูก็ต้องหาคนรอบตัวแล้วแหละ แล้วก็แบบไปขอสู่ขอเอง
ไอ้ที่เราอยากแต่งนี่คืออยากมีลูกหรือว่าอย่างไงวะ
หรอ
ที่เราอยากแต่ง
คือก็อยากมีน้องเพราะว่าอย่างตอนนี้ทาราก็อายุ4 ขวบแล้วใช่ไหมเราก็แบบว่าอยากมีครอบครัวแล้วก็อยากเลี้ยงลูกด้วยตัวของเราเองในการที่แบบเราไม่อยากให้พี่เลี้ยงมาเลี้ยงสะกิด
อ่า เออ ไม่ใช่
ไม่อยากแบบให้พี่เลี้ยงมาเลี้ยงเราอยากเลี้ยงด้วยตัวเราขวัญก็เลยแบบอยากมีลูกตอนที่เรามีกำลังที่เราจะเลี้ยงดูแลเขาได้
เออ
แสดงว่ามันเห็นภาพตัวเองแล้วแหละว่าแบบ
ว่าจะเป็นแม่คน
ฉันอุ้ม
ใช่เพราะว่าอย่างทุกวันนี้คุยกับเพื่อนเพื่อนก็คือแบบเมื่อก่อนเรา hang out ตอนกลางคืนใช่ไหมทุกวันนี้เพื่อนก็มา hang out ก็ตอนกลางวันเพราะว่าตอนเย็นฉันต้องไปรับลูก
มีลูก เออ
หนูก็แบบอ๋อโอเคเราเป็นแบบแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าขวัญยังไม่แต่งอีกปี2 ปีอะเราก็ต้องแบบถ้าคลอดลูกออกมาก็ต้องเขียนข้างๆว่าคุณแม่วัยชราแล้ว หนูก็เลยแบบมันเหมือนกับ
มันสะเทือนใจ
เพื่อนเรารอบตัวไปกันหมดแล้ว
เอออ่ะฝากบอกเนื้อคู่ในปีหน้าค่ะมาขอได้แล้ว
ก็ไม่ต้องมาขอก็ได้แสดงตัวแล้วเดี๋ยวหนูไปขอเอง
สวยและรวยมา อ่ะถามเรื่องละครนิดนึงเซ็นมากลับมาปีกว่าแล้วยังไม่มีละคร
ก็ ค่ะก็รอที่ช่อง7อยู่ค่ะก็บอกที่ช่องไม่ต้องรีบอีก4 ปีก็40แล้ว
ไม่แล้วมันติดอะไรทำไมหรอมันดีแล้วเนาะ
ใช่ก็เหมือนกับว่าเหมือนที่ช่องเราก็อบอุ่นนะคะเพราะว่าพี่เขาก็จะแบบอัปเดตตลอดว่าจะละครเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยเหมือนองค์ประกอบโดยรวมอาจจะยังไม่เหมาะสมอะค่ะก็จะแบบมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ว่าจะแบบว่าเป็นพระเอกหรือว่าตัวบทละครแล้วขวัญก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นก็ให้มันแบบว่าวันสองวันเปิดกล้องแล้วค่อยบอกหนูทีเดียวก็ได้เออ
เขามีส่งบทมาให้เราดูให้เราเลือก
มีค่ะส่งมาเยอะมากจนแบบว่า พักก่อนก็เลยแบบว่าให้พี่ที่ชอบเขาเลือก
แสดงว่า มันอยู่ที่เราที่
มันยังไม่ตรง
เลือกอยู่ว่าเนี่ย
ไม่ตรงกับ
ไม่ใช่หนูไม่ได้เลือกมากเลยคือส่งมาให้ว่าแบบว่าเออขวัญจะได้เล่นละครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือองค์ประกอบโดยรวมคือขวัญว่าที่ช่องอาจจะมองว่ายังไม่เหมาะสมหรือว่าอาจจะให้ขวัญไปทำอะไรอย่างอื่นที่เขาแบบวางเอาไว้โดยที่ขวัญเองก็ไม่ทราบว่าผู้ใหญ่เขาคิดอะไรในใจอ่ะ
อืม อ่าจริงๆเห็นมีข่าวว่ารอพระเอกเห็นบอกว่าจะน่าจะเป็นผอมคู่กับเรา
รอพระเอกรอพระเอกเกิดอ่ะ ก็ยังไงก็ได้ขวัญก็คือเราก็เคารพการตัดสินใจของช่องอะเนอะคือละครขวัญก็อยากเล่นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ว่าเขาจะให้โอกาสขวัญเมื่อไหร่เราก็ทำงานทำธุรกิจไปเรื่อย
แฟนๆบ่นเยอะไหมว่าอยากเห็นแล้วอยากเห็นละคร
ๆเยอะมากแล้วก็มาพูดใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยขวัญก็เลยแบบเออเราทำคอนเทนต์อะไรที่มันเป็นชีวิตของเราให้แบบให้แฟนคลับแฟนละครของขวัญละกันก็ฝาก YouTube ของขวัญไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวช่อง7เราก็จะกลับมาเจอกัน
จริงๆยืนยันว่าไม่ได้เรื่องมากเลือกบทเนาะที่มี
ไม่ได้เลือกบทไม่ได้เลือกพระเอก
หนูไม่ได้เรื่องมากเลยทุกคนช่วยไปที่ช่อง7นะคะ ช่วยคอมเมนต์ไปที่ช่อง7เลยว่าอยากดูละครพี่ขวัญอะไรอย่างเงี้ย
คือคิดถึงกองมะคิดถึงกองละคร
ที่ถึงเข้ากอง
กองต่างจังหวัดได้ไหม กองต่าง กองต่างจังหวัดได้ไหม
เซฟแป๊บนึง
เออถ้าเป็นบุกป่าเผากระท่อมอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ก็ตอนแรกขวัญก็บอกว่าไม่ปลูกป่าไม่ผ่านกับพ่อแม่แล้วสุดท้ายขวัญก็มาเล่นเรื่องย่านาคไง อ่านนพวงศ์ทั้งเรื่องเลย เราเป็นนักแสดงอะค่ะเขาให้เราทำอะไรเราก็ต้องทำถึงแม้ว่าเราจะแบบพูดแล้วว่าไม่อยากทำผู้กำกับเขาให้เราทำเราก็ต้องทำ
ก็ต้องทำ อ่ะก็รอหน่อยเนาะนิดนึงรอนิดนึง
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
อ๋อ
เออฝากร้านเล็บนิดนึงอุ้ยคนอยากทำเล็บหน้าสวยต้องทำเล็บด้วย
ก็ตอนนี้นะคะขวัญก็เปิดอีก part หนึ่งแล้วค่ะเราเปิดแฟรนไชส์ขายแฟรนไชส์ร้านทำเล็บของขวัญอย่างแฟนคลับแฟนละครคนไหนที่อยากจะแบบว่ามีแฟรนไชส์เป็นร้านของขวัญแล้วก็สามารถเอาขวัญไปโปรโมทได้โดยที่เราก็จะให้ก็คือแบบว่าเหมือนไปที่ร้านทุก3 เดือนแรกในทุกๆเดือนก็ใครสนใจแฟรนไชส์ร้าน Juicy Beauty Club ของขวัญก็ติดต่อมาได้เลยค่ะเป็นทำเล็บต่อขนตาสปามือเท้าครบวงจร ขายเครื่องสำอางด้วย
เอ ขายที่ไหนขายที่ไหนขายที่ไหน
เออแล้วเราสมมุติว่าใครซื้อแฟรนไชส์ของขวัญใช่ไหมคะเราก็จะแบบว่ามี budget gift voucher ให้50,000 บาทโดยที่แบบเอาเครื่องสำอาง cosmetic ของขวัญเนี่ยไปตั้งเป็นโชว์รูมมันขายของในร้านได้ด้วย
อ่า
แล้วขวัญก็จะไปเยี่ยมที่ร้านทุก3
เออ
เดือนด้วยค่ะ
เอ อขายตรงสุดค่ะ
ติดต่อมาได้เลยค่ะห้ามตัด อันนี้ห้ามตัด
จังเราว่าโหดจังเลยไม่เป็นไรคน
โอเค พี่ขวัญถอยหลังหน่อยค่ะ